สวัสดีครับ นี่คือรายการ FC Gamer และนี่อยู่กับช่วงจีบสาวในเทล2วิธีที่
ถาม ช่วงแล้วเนี่ย
เรายังอยู่กับป๋าเค้กเหมือนเดิมนะครับผมในตอนที่2แล้ว และวิธีแรกของเราคือเงินยัดเยียด และวิธีที่2คือ อะไรวะพูดเองเออเองอันไหนไวกว่ากันเดี๋ยวไปดูกันครับ
เงิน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 
เงินหาแล้วเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ ห่วงเมียชิบหาย
เออ
โอเคแล้วครับเรา เธอ เมียเราเปล่า ให้วัน50จู
เฮ้ย เย้โหเฟี้ยว
มาซ้ำรับรองก่อน มาจำก่อน ต้องมาจำก่อนต้องมาจำก่อน
เย้เท่
โอเควิธีหนึ่งสำเร็จแล้ว แหมดู เอาละครับมาอยู่กับวิธีที่2นะครับวิธี เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียก พูดเองเออเองนะครับ
ใครมันเจอน้องที่
พูดเองเออเองก็
เอาไว้ที่ก็ได้
หาก่อน หาเหยื่ออะไรต่อไปกันก่อนนะ เฮ้ยเอานี่ก็ได้ เนี่ยเค้กเนี่ยจัดการแม่งเลย
เออ
เนี่ยจัดการแม่งเลย โอเคใช่ไหม เค
ไม่อะ
โอเคครับถือว่าจบวิธีครับชั่น เอาละครับก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม หายไปไหนวะ เฮ้ย ป๋า
อ่ะ
มานี่ไปไหนมาวะ
ไปไหน
ไปไหนวะป๋ามานี่มานี่ต้องให้รื้อค้นใช่ไหม เอาละครับสำหรับวิธีนี้ป๋าเราบอกมาแล้วครับว่า พูดเองเออเองไวกว่านะครับจริงๆนะครับ เดี๋ยวค่อยเช็ค speed ดูก็ได้อีนี่ใครวะ อิชิตัน ดูใครนะ โอเคครับสำหรับ รอบหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยดูกันครับเอ้ยป๋าเสร็จยังเอ้ย
อืมยังยังยัง
โอ้กับเมียนี่มึงยากนะป๋าโอ้ ช่างป๋าจบรายการ ยังไม่จบครับยังมีคลิปหลุดของป๋าเค้กเราอยู่นะครับ โอเคครับรอดูได้เลย โอ้โหมาแล้วครับเนี่ยวิธีหนึ่งแล้ว อะไรวะลืมชื่อแล้วเงินยัดเยียด เอาเลยป๋าเค้กจัดเลย พิมพ์ยังวะ โอ้โห ได้ยังแหม่
เฮ้ยเอาคนอื่นคนนี้ไม่ได้วะ
โอ้โหเฮ้ย คัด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  คัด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 ไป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 
ไม่ไปเว้ย
ไปไป